เจอกันอีกค่ะเจอกันอีกเนาะ ชุดรวมของเราเนาะ ทุกคนทุกหวย แต่เน้นๆไปที่ฮานอยนะ ฮานอย 7 8น้อยเราอะ เยอะแยะเนาะ ที่เราจะลุ้น เข้าจริงนะคะเข้าจริงนะ แต่ทำไมคนเข้าดูน้อยน้อยช่วงนี้เนาะ อันนี้ฮานอยรวมของเรานะ ลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์กับลาวพัฒนาตัวเดียวกันนะคะ รู้สึกว่า จะทำได้ตัวเดียวกันไม่ใช่อะไรหรอกลาวสตาร์นี่จะลุ้นอะไรของก็ได้ จะลุ้นของฮานอยรวมก็ได้นะเพราะว่าเขาจะเข้าทุกวัน แต่ว่าที่ให้ลุ้นน่ะเพราะคำนวณมาแล้วให้ลุ้นกันลาวพัฒนาเนี่ย น่าจะเข้ากันกว่าเนาะ เพราะว่าเป็นชุดรวม แต่ถ้าจะเข้าก็เข้าเยอะเหมือนกันนะถ้าไม่เข้าก็คือประมาณตัวสองตัวเนาะ บางครั้งก็เข้ารูดเข้าเจาะอะไรอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะเห็นดีไหมถึงได้จับตะกี้นี่ ตะแคงไปหน่อยเนาะ เอา ทำใหม่ทำใหม่อ่ะ โอเคไหมคะ นะคะ คิดว่านี่คือแนวทางนะคะไม่ต้องจริงจังมากนะคะ การเสี่ยงดวงก็ เหมือน เขาก็เรียกการพนันอยู่ดีอะเนาะแต่เราเรียกมันพอๆประมาณนี้ เรียกเป็นการเสี่ยงดวงนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะอันนี้แค่แนวทางนะคะไม่ต้องเยอะนะคะไม่ต้องเยอะ นะคะ ไม่ต้องเยอะนิดหน่อยพอ นะคะ เอาพอดีพอดี เอาประมาณนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะเจอกันค่ะพรุ่งนี้รวยรวยปังปัง สวัสดีค่ะ